โอเคได้ครับได้
มาแล้วในช่วงนี้เตรียมพร้อมนะคะแหมไปสรรหาเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมาเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะออกกำลังกายมากๆนะคะ วันนี้น่าสนใจแบบสุดๆค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆนี่อยู่ข้างๆแล้วค่ะสำหรับครูกุ๊กค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห กล้ามเป็นมัดมาจริงๆเลย
อืม
หลายคนแอบหลงไหลแต่ว่าแน่นอนครูกุ๊กมีเคล็ดลับดีอ้อ
ใช่แล้ว
วันนี้มาพร้อมกับอะไรนะคะ
การออกกำลังกาย
ไท
ไทชิครับผม
นะคะยืดเส้นยืดสายสไตล์ไทชิ
ไทชินี่มันคล้ายๆกับไทเก๊กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออนะคะเป็นสไตล์นั้นหรือเปล่า
อ่าเป็นเป็นคำถามที่ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนอาจจะเอ๊ะมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับไทชิเนี่ยเป็นรากศัพท์มาจากคำว่าไทไทจีนะครับหรือว่าไทเก๊กนั่นเองไทจีเนี่ยเป็นภาษาจีนกลางนะครับ
ไทจีค่ะอืม
ค่ะ
ส่วนไทเก๊กเนี่ยเป็นภาษาจีนแต้แต้จิ๋ว
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการใช้พลังชี่นะครับในการต่อสู้หรือในการเคลื่อนไหวนะครับ
อืม
อืมเป็นศิลปะการต่อสู้มาก่อนเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ถ้าเกิดว่า เหมือนเป็นท่าแต่ละท่าเนี่ยจะเป็นการพัฒนาจากศิลปะการต่อสู้คือต้อง
ค่ะ
อืม
มีทั้งการป้องกันนะครับแล้วก็มีทั้งการโจมตี
ค่ะ
หรือถ้าเกิดเราจินตนาการง่ายๆก็คือรูปหยินหยางนะครับที่เป็นรูป
อืม ค่ะ
อ๋อ ขาวดำ
ปลาสองตัวขาวดำ
กลม
อ๋อค่ะ
นะครับหรือลูกน้ำสองตัวนั่นนะครับขาวดำนะครับมีร้อนต้องมีเย็น
ๆค่ะ
อ่า
มี
อืม
นุ่มต้องมีแข็งแบบนี้เป็นต้น
มีขาวต้องมีดำใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อการออกกำลังกายก็เช่นเดียวกันเหรอคะ
โอเค ค่ะ
ใช่ครับ
เอาล่ะวันนี้น่าสนใจมากๆเลย แต่ว่าอ่าไทชิเนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอะคะ
อืม ไทชิที่เป็นการประยุกต์ศาสตร์ของไทเก๊กแล้วก็ไทจีมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือช่วยในเรื่องของอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของข้อต่อครับ
อ
ข้อต่อ
อย่างผู้ใหญ่ที่สูงอายุนะครับเพิ่งผ่านช่วงวันแม่เนี่ย
ืม
ค่ะ
เหมาะมากเลยที่จะไปเล่นกับคุณแม่นะครับหรือว่า
ค่ะ
อืม
เล่นพร้อมกันเพราะเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับใช้การเหวี่ยงเบาๆหรือว่าการหมุนข้อต่อเบาๆแค่นี้เอง
ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะช้าอยู่ใยมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะครู
อืม
อ่า
กุ๊ก
ถ้าเริ่มแรกเป็นยังไงคะ
เริ่มจากท่าง่ายๆนะครับก็คืออย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยืน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยืนแบบไทชิเนี่ยยืนยังไงให้รู้สึกมั่นคง
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเกร็งจนเกินไปอย่าง
อืม
อืม
แรกเลยท่ายืนที่สบายนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเข่ากับปลายเท้าต้องไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
เช่นเข่าชี้ไปด้านหน้านะครับปลาย
อืม
ค่ะ
เท้าก็ชี้ไปด้านหน้าเช่นกันย่อเข่านิดนึงนะครับจะช่วยให้เราทรงตัวได้ดีขึ้น
ค่ะ ย่อเข่า
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นดันกระดูกก้นกบมาข้างหน้านิดนึงครับ
ดันกระดูกมาข้างหน้า
เดี๋ยวผมทำให้ดูด้านข้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเราพอเราย่อปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับให้
ค่ะ
ค่ะ
เราดันขึ้นมานิดนึง
อ๋อ
เหมือนยืดยืดตัวตรงใช่ไหมคะ
ปกติก้นจะงอน แต่นี่เราดันขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับแล้วก็ยืดอก
อืม
อ่า
ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกต้องเหมือนกับเท้าเนี่ยกดลงไปบนผืนทรายนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ศีรษะเนี่ยถูกดึงขึ้น
ค่ะ
ยืดตรงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ถึงจะเป็นการยืนในอันนี้เราเรียกว่ายืนแบบ narrow wushi หรือว่าแบบแคบนะครับ narrow wushi stand
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็สูดลมหายใจนะครับเก็บหน้าท้องการหายใจเข้าเนี่ยแบบนี้จะลึกกว่าโยคะก็คือต้องเริ่มตั้งแต่เข้าจมูกนะครับมาเก็บลมไว้ที่หน้าท้องส่วนล่าง
อืม
จุดนี้เราเรียกว่าจุดตันเถียน
ค่ะ
ค่ะ
แบบจีนจุดตรงนี้เลยนะครับใต้ท้องน้อย ให้รู้สึกมันขยื่นขยายขึ้นแล้วจุดต่อมาที่
หายใจเข้าท้องพองใช่ไหมคะ
ขยายขึ้นก็คือ หน้าท้องครับ
ค่ะ
แล้วก็อก แล้วก็คอ รู้สึกมันจะเต็มที่จะเต็ม
ใช่
ลมปราณใกล้จะแตกซ่านแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
อืมเต็มปอด
อืมใช่ค่ะ
เต็มปอดเต็มตัวไปหมดเลยนะครับหายใจเข้าออกต้องลึกขนาดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ เวลาเข้าแล้วออกก็คือเหมือนกันครับไล่จากจุดนี้ ไปถึงจุดนี้
ค่ะ
ถึงจุดนี้ครับ แล้วก็ถึงจุด คอและปลายจมูก
อืม
นี่คือท่ายืนนะครับแล้วก็
แค่
ค่ะ
การ
ยืนใช่ไหมคะ
หายใจเท่านั้น
อันนี้เป็นท่ายืนที่เราต้องทำ
ค่ะ
อย่างนี้คือเริ่ม
ครับ
อืม
ต้นใช่ไหมคะ
เริ่มต้นครับทีนี้เราจะค่อนเริ่มบริหารครับในส่วนส่วนที่เป็นส่วนไหล่ส่วนช่วงบนก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ยังคงยืนเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ยืนเหมือนเดิมครับยืนในท่าแนโรเหมือนเดิมงอเข่ายืดหลังตรงนะครับตัวอยู่นิ่งที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นจากช่วงล่างเราแข็งแรงแล้วช่วงช่วงบนเราจะเคลื่อนไหวให้ อ่อนนะครับแล้วก็นุ่ม
อ
ค่ะ
นวล
ืม
หายใจเข้ายกมือขึ้นครับ
อืม หายใจ
สิ่งที่สำคัญในการเล่นไทชีคือจินตนาการครับหายใจออกลดมือลง ถ้าทำแบบนี้ก็จะเฉยๆนะครับเราให้เหมือนกับมีกระจกด้านหน้า ยกมือไปแตะกระจกครับแล้วก็ลูบผ่านลงมาช้าๆท่านี้เป็นท่าปรับลมหายใจนะครับ หายใจออก สังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดเราควบคุมลมหายใจตามการเคลื่อนไหวหายใจเข้าค่อยๆยก หายใจออกปล่อยไร้น้ำหนักลงมาช้าๆลมหายใจเราจะกว้างขึ้น แล้วก็ควบคุมได้ลึกขึ้นนะ
ค่ะ
อื
ครับแต่ถ้าเราหายใจเฉยๆเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะพอ
ม ค่ะ
อืม
การเคลื่อนไหวของมือนะครับช่วยสร้างสมาธิ
อย่างนี้กี่ครั้งคะ
จริงๆคือต้องมีสมาธิจริง
ครูกุ๊ก
ใช่ครับปรับลมหายใจสักห้ารอบนะครับหรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าวันนี้เราเครียดมากหรือรู้สึกว่าตึงมากจริงๆปรับสักสิบรอบก็ได้นะครับ
ๆอ๋อทำอย่างนี้นะคะจุดหนึ่งเนี่ยเหมือนกับจิตใจเราก็จะปล่อยวางแล้วก็มีสมาธินะคะ
ปล่อยวาง ถูกต้องครับ คุณอูเริ่มจับจุดได้แล้วครับว่าหลักการของการเล่นไทชิ
อืม
คือ อ่อนโยนให้รู้สึกเหมือนกับธรรมชาติ เขาเชื่อว่าร่างกายของเราเนี่ยจะเกิดพลังได้ก็คือต้องมีทั้งสองอย่างพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมลอง
ค่ะ
อืม
ทำตามพร้อมกันได้เลยนะครับหายใจเข้าลึกๆครับ
อืม นะคะ อยู่ที่บ้านก็ลุกขึ้นมาทำตามเราหน้าทีวีได้เลย
หายใจออกค่อยๆลดมือนะครับเหมือนกับ แปะที่กำแพงแล้วลดมาช้าๆ
อืม
ขึ้นเบา ลงหนักแน่นขึ้น อันนี้เป็นแค่การปรับลมหายใจเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าแค่นี้เราก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะเอาล่ะนี่ก็คือ
ในความผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
ที่คุณอู๋รู้สึกว่าผ่อนคลายนี่คือในส่วนไหนบ้างครับ
ค่ะ จริงๆแล้วผ่อนคลายในเรื่องของในส่วนของลมหายใจตัวค่ะในช่วงตัวนี้แหละค่ะ
อืมใช่ครับ อืมมันจะเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่อีกศาสตร์หนึ่งของจีนนะครับ ที่
ค่ะ
ค่ะ
เราเอามาประยุกต์ใช้ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มนะครับท่าอื่นเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้นอกจากการผ่อนคลายแล้วเราจะได้พลังกลับมาด้วยนะครับ
อ๋อ
อืม
ท่านี้นะครับจะเป็นท่าโดยปกติเราเห็นรำไทเก๊กตอนเช้าๆนะครับจะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปช้าๆอันนี้เดี๋ยวเราทำเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ
อ่า
ผมทำให้ดูก่อนครับแยกขากว้างกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ
อืม
ประมาณช่วงไหล่
ค่ะ
เมื่อกี้เท่าช่วงสะโพกใช่ไหมครับอันนี้ช่วงไหล่
ค่ะอันนี้
ค่ะ
กว้างกว่าไหล่นิดนึงนะครับแล้วก็
อ่าประมาณนี้
หายใจเข้ายืดตัวตรงครับแล้วก็หายใจออกสวิงไปด้านซ้ายขวานะครับ
อืม
ซ้ายขวา
อันนี้ทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
เราจะเริ่มทำให้ดูช้าๆก่อน แต่หลักการของมันก็คือเวลาหมุนนะครับให้หมุนจากลำตัวโดยพยายามล็อกสะโพกให้
อืม
อ๋อจะ
ไป
ให้อยู่
บิดแค่ลำตัว
ทีหลังนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าด้านส่วนท่อนท่อนล่างนี่จะอยู่กับที่ใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ ท่อนล่างจะอยู่กับที่ถ้าทำเร็วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับช่วงล่างจะเกร็งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วงบนจะปล่อยสังเกตว่ามือนะครับเราจะไม่ใช่อย่างนี้ครับปึ๊บ
ค่ะ อ๋อมือเราปล่อยสบายๆไปเลย
อันนี้มืออันนี้มือจะเกร็งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มือเราปล่อย
อ๋ออันนี้เป็นลักษณะของไทชิ
ขวา
อืม
ที่เป็น
ซ้ายขวาใช่ครับถ้าด้านส่วนหนึ่งเกร็งแล้วนะครับเราเกร็งช่วงล่างใช้ในการบิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงบนเราจะต้องปล่อยนะครับให้เกิดการผ่อน
ค่ะ
อืม
คลายขึ้น
ท่านี้นี่ช่วยบริหารหรือว่าช่วยในส่วนไหนของร่างกายบ้าง
ค่ะ
ท่านี้ช่วยได้เยอะมากเลยครับช่วยในเรื่องของการบิดนะครับคลายใน
คะ
อืมลำตัวตรงนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนของลำตัวนะครับเส้นลำตัวส่วนกลาง
อืม ค่ะ
แล้วก็คลายในส่วนของไหล่ด้วยนะครับ
อืม
คือบางคนที่นั่งทำงานมาทั้งวันนะคะ
คือค่ะ
ใช่ครับ
เครียดแล้วก็แบบเหมือนนั่งในการที่จะใช้คอมพิวเตอร์ท่าเดียวอย่างนี้มันจะช่วยผ่อน
อืม
ช่วยได้ครับแต่
คลายตรงนี้ด้วย
ใช่
เราต้องอย่าลืมหลักด้วยนะครับว่าตัวต้องยืดตรงบาง
อ่า
ค่ะ
คนบางคนทำอย่างเงี้ยครับลงมาข้างหน้า
ตัว
ลืม
อันนี้ไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตั้งตรง
อันนี้จะดูเหมือนเขาเรียกอะไรนะครับเหมือนเล่นท่าลิงนิดนึง
ดูเหมือนหมดอะไรตายอยากแล้ว
อ่า
เออ
เราจะต้องหมุนบิดข้าง
ค่ะ
ค่ะเราต้องตัวตรงแล้วก็หมุน
นึกอย่างนี้เลยครับถ้า slow motion ก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับหมุนซ้ายเอวลำตัว
ค่ะ
ไหล่แขนคอแล้วก็อย่างนี้ครับ
อืม
อืม
ปึ๊บแล้วก็ปล่อยเป็นจังหวะลมหายใจเข้าออก
จริงๆอันนี้ใครที่เคยอ้างนะคะว่าไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายก็สามารถทำแบบนี้ได้คือได้ยืดเส้นยืดสายไปในตัวนะคะ
เข้า ออก ครับ
อืม
แล้วก็วิธีการไม่ยาก
ธรรมชาตินะครับชาวจีนได้
ค่ะ
บรรยายเรื่องของธรรมชาติเอาไว้ว่ามันเป็นหลักที่ง่ายมากเลยครับว่าการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเรื่องของยาจีน
อืม ค่ะ
หรือเรื่องของการกำหนดพลังชี่แบบชี่กง
อืม ค่ะ
อืม
ไทชิเนี่ยเป็นหนึ่งในศาสตร์ที่เก่าแก่ของจีนนะครับเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับชี่กงด้วยโดยไทชิเนี่ยชี่กงจะเรื่องของการควบคุม
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักพลังชี่ของร่างกายแต่
อืม
อ๋อ
ไทชิเนี่ยจะนำมาใช้
อืม
ก็คือนำ
ด้วยนะครับ
นำพลังชีในร่างกายนำมา
มาใช้ในการบริหาร
มาใช้ด้วยนะครับ
ใช้
มีสมาธิมีสติแล้วก็ออกกำลังกายได้ด้วย
อืม
ถูกต้องครับ
เหมือนกัน ค่ะ
อ่ะล่ะผ่านไปสองท่าแล้ว
อ่า สองท่าแล้วนะครับอ่ะท่าที่สามนะครับเราจะใช้ช่วงล่างเยอะขึ้นนะครับ
ท่าที่สามค่ะ
ค่ะ
เริ่มจาก
ค่ะ
ยืนย่อเข่าเหมือนเดิมครับแล้วก็นะครับค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกปล่อยหัวไหล่สบายๆครับเราจะใช้การย่างเท้าย่างนี่ก็คือค่อยๆย่างนะครับไม่ใช่รีบก้าวเหมือนแอโรบิก
ค่ะ
ต้องค่อยๆย่างเริ่มจากเท้าซ้ายนะครับหายใจเข้าค่อยๆก้าวไปด้านหน้าแล้วก็ไหลการเคลื่อนไหวแบบไทชีต้องเหมือนกับการไหลของน้ำนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ก้าวกลับนะครับแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายออกไปด้านข้างนะครับ
อ๋อเท้าซ้ายใช่ไหมคะ
แล้วก็ก้าวกลับ
อืมอันนี้
อืม
นะครับใช้เท้าเดียวนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเซตหนึ่งท่าใช่ไหมคะ
ลองลองเท้าก่อนทางบ้านลองตามดูครับเท้า
ค่ะ
ซ้าย
ซ้ายก้าวไปไกลๆนะครับแล้วค่อยๆเลื่อนไหลบิดสะโพกตามไปด้วยนะครับแล้วก็ก้าวกลับครับเกร็งขาข้างนี้
ค่ะ
ปึ๊บ
เอาไว้งอไว้ครับแล้วก็ก้าว
อืม งอไว้แล้วก็ก้าวไปข้างๆนะคะ
ด้านข้างถ่ายน้ำหนักไปแล้วก็ก้าวกลับนะครับ
อ๋อ
ในความเป็นจริงเนี่ยผมอยากให้ก้าวให้ไกลที่สุดเพื่อที่ว่า
ค่ะ
เวลาที่เราเลื่อนไปเนี่ยหัวเข่ามันจะไม่เลยข้อเท้าถ้าเราก้าวแคบไปสังเกตสิครับเวลาเลื่อนไปเข่ามันจะกดไปด้านหน้านะครับอันนี้ไม่ถูกต้องต้องก้าวให้ไกล
ค่ะ
แล้วเวลาเอ่อโยกไปข้างหน้าคือต้องดันสะโพกด้วย
ที่สุดครับ แล้วบิดตัวตามมันจะเป็นการเปิดสะโพกนะครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
คือถ้าเผื่อว่าถูกเนี่ยเข่าของเราจะไม่เกินเท้าปลายเท้าของเรา
เข่าต้อง อยู่ตรงกับข้อเท้าพอดีใช่ครับแบบนี้
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก้าวกลับหายใจเข้า
จริงๆอันนี้แอบตึงต้นขาเหมือนกันนะคะ
ได้ต้นขาด้วยครับถูกต้อง
เหมือนเราใส่ส้นสูง
อ๋อ
อืม
นานๆใช่ไหมคะอันนี้ช่วยขยายบริหารได้
ทีนี้ถ้าให้ได้หลักของไทชีจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยต้องเพิ่มมือเข้าไปด้วยนะครับ
อืม
อืม
เริ่มต้นจากเมื่อกี้บอกว่าหยินกับหยางต้องมีทั้งสองอย่างใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับมีทั้งร้อนเย็นโจมตีป้องกันนะครับเริ่มจากการก้าวขึ้นไปเนี่ยก้าว
อืม
ค่ะ
ขึ้นไปคือเหมือนกับการโจมตีไปด้านหน้าครับให้เราก้าวซ้ายมือขวาผลัก
ก้าวซ้าย
แล้วเหมือนกับมีพลังชี้อยู่ที่มือด้วยนะครับผลักออกไปครับดันให้สุดเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงกลับมานะครับใช้มือซ้ายบล็อกที่ตัวไว้เหมือนกับป้องกันแบบนี้
อืม
แล้วก็ก้าวออกไปครับยกมือขึ้นเหมือนกับการวาดอาวุธนะครับขึ้นเหนือศีรษะ
อืมค่ะ
ขานี้ก็เหมือนกันครับเวลาก้าวข้างเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดถ้าเป็นจริงเราอยากให้ก้าวไกลๆแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
ไกลจนกระทั่งหัวเข่ามันไม่เลยข้อเท้านะครับ
อืม
แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ก้าวกลับครับดึงมือกลับมาที่เดิมนะครับแบบนี้
อืม อันนี้หลายคนอาจจะแอบดูไม่ทันเดี๋ยวให้ครูกุ๊กสาธิตอีกทีนึงแล้วกัน
อืม ทำช้าๆนะครับช้าๆ
ทวนท่านี้
ค่ะ
นะครับเริ่มจากหายใจเข้าก้าวเท้าซ้าย
อ่า
ซ้าย
ไปด้านหน้านะครับแล้วก็หายใจออกดึงกลับมาพร้อมมือซ้ายชิดตัวนะครับหายใจเข้าอีกครั้งวาดแขนสูงๆเหนือศีรษะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาครับ บล็อกที่ตัวอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ มือจะมีสี่แบบครับ มือคือแบบนี้
อือฮึ
นี้ นะครับ แบบนี้แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม เราลองอีกข้างหนึ่งไหมครับ
อืม
ขวา
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อยากให้ลองทางบ้านลองทำเหมือนกับว่าแต่ละท่ามันจะไม่กระตุกนะครับ คือทำให้เหมือนกับตัวเราเนี่ยเป็นสายลมหรือเป็น
อืม
smooth ไปเรื่อย
สายน้ำ คือ smooth ไหลไปเรื่อยๆนะครับ คำว่าไหลนี่ก็คือไปแบบนี้เลยนะครับช้า
ๆค่ะ
เหมือนไหลไปเรื่อยๆไม่กระตุกอย่างคนที่ยังไม่เป็นยังจำไม่ได้อาจจะมีกระตุกนะคะแต่เกิดเราจำท่าได้ปุ๊บเราก็จะไหลไปเรื่อยๆของเรา
ๆใช่ครับ อ่า การที่จะไหลได้เนี่ยเราต้องเกร็งกล้ามเนื้อให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ
เริ่มเท้าขวาครับ เท้าขวาก็ต้องผลักมือซ้ายใช่ไหมครับ ค่อยๆไหลไป นะครับ แล้วก็เกร็ง คราวนี้ต้องเกร็งขาซ้ายแล้วครับ เพื่อดึงขาขวากลับมานะครับ หายใจ เข้านะครับ วาดแขนเหนือศีรษะ แล้วก็ ดึงแขนกลับมาครับ
ดูท่าอุ๊จะตลกตลกยังไงก็ไม่รู้นะ
โอเคก้าวขวา มือซ้ายผลักครับ เก็บมืออีกข้างหนึ่งเข้ามานะครับ
อ่า
หายใจเข้าลึกครับ ย่อ ยิ่งย่อเยอะนะครับ ยิ่งเกร็งและได้ต้นขาเยอะขึ้นนะครับ ล็อกแล้วก็วาดขึ้นครับ หายใจเข้า มีแค่สี่จังหวะลมหายใจเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็หายใจออกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะชินมากขึ้นนะครับ ขวาก้าวซ้ายผลัก ขวาบล็อกนะครับ ย่อแล้วก็วาดแขนเหนือศีรษะ แล้วก็ดึงมือกลับมาครับ สิ่งที่เราทำอยู่นี้เป็นการเล่นมือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยของไทจีเนี่ยหรือว่าไทเก๊กเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีพัดช่วยด้วยหรือมีกระบี่ช่วยด้วยนะครับถ้าการในการวาดเนี่ยจะคล้ายๆกัน
อืมอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเราเอามาประยุกต์แล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการ เคลื่อนไหวข้อต่อนะครับ รวมถึงเรื่องของการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง
อืม
ค่ะ
คุณอุ๊นะครับและคุณอ้อจะรู้สึกอุ่นๆขึ้น
ค่ะ
ใช
นะครั่บ
ใช่ใช่
นั่นเป็นผลจากการวอร์มร่างกายในแบบไทชิ
คือสิ่งที่ได้อย่างหนึ่งคือสมาธิเลยนะคะตรงนี้เพราะว่ากำหนดลมหายใจด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ถูกต้องครับ
นะคะ
แล้วนะคะเอาล่ะนี่แหละอย่างที่เขาบอกนะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับทุกเพศทุกวัยนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะในเรื่องของการออกกำลังกายแบบไทชินะคะก็จะช่วยในเรื่องของข้อต่อต่างๆนะคะที่สำคัญเนี่ยเหมือนกับเราได้ยืดเส้นยืดสายใครที่บอกว่าไม่มีเวลาในการออกกำลังกายจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้ออ้างเพราะว่าอยู่ที่บ้านคุณก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์กุ๊ก
อืม
ใช่ครับ ยังมีท่าของไทชีอีกเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ที่น่าสนุกแล้วก็ท้าทายมากนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะเอามาฝากอีกนะครับ
นี่เลยเข้าไปได้เลยนะคะที่ Facebook ของครูกุ๊กนะคะยัง
อืม
แฟน
ครับ
ไงใครที่อยากจะออกกำลังกายเกี่ยวกับเรื่องไหนส่วนไหนก็ไปฝากคำถามกันไว้ได้ค่ะที่
เพจนะคะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าครูกุ๊กเนี่ยแหละเพียงแค่นี้นะคะก็จะได้เป็นเพื่อนครูกุ๊กนะแล้วก็เข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
นะคะอยากสุขภาพดีแล้วก็หุ่นดีแบบครูกุ๊กแบบนี้นะคะยังไงติดตามรายการสโมสรติดจอของเราได้เป็นประจำเลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้ว ต้องขอขอบคุณนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะครูกุ๊กที่มาสอนนะคะในการกายบริหารนะคะท่าต่างๆนะคะเป็นประโยชน์มากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะครูกุ๊ก
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ค่
เอาล่ะ
คุณครับ
ะ
ติดตามแล้วกันเพราะว่าครูกุ๊กจะมาอยู่กับเราเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ วันนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนค่ะ แต่ว่าแน่นอนคุณสามารถกลับมาเจอเจอกับเรานะคะ สดๆกันได้เป็นประจำทาง Hi Channel นะคะ ในช่วงเวลา สี่โมงถึง ห้าโมง แล้วก็รีรันในช่วง หกโมงถึง เจ็ดโมงค่ะ ฝาก Facebook ไว้ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สโมสรติดจอนั่นเอง วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ทำท่านี้ต่อ